บรรยากาศและทำเลดีดีพี่น้อง เสียงน้ำตกตาด มีต้นไทรต้นหนึ่งพี่น้อง น่าจะทำบ้านต้นไม้ได้เนาะ มีง่าหลายอยู่ อันนี้เป็นพื้นที่พี่น้องที่ว่าไปแบ่งปันนำพี่น้องมาเนาะ เป็นพื้นที่ที่ว่ามีทำเลงาม เป็นดอนกลางน้ำพี่น้อง มีน้ำอ้อมเลยเนาะ แต่ว่าบ่กว้างพี่น้อง ยาวประมาณ 30-40 แมตร แล้วก็กว้าง 30 แมตร แล้วก็ยาวประมาณ 100 กว่าแมตรเนาะ พี่น้อง มารีวิวให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งกันเนาะ ทำเลธรรมชาติงาม สวยงามดี มีเสียงน้ำไหล นี่ก็ด้านหนึ่งอีกพี่น้อง เป็นน้ำเนาะ แล้วก็เบื้องนี้ก็เป็นน้ำอีกพี่น้อง อ้อมเลย ต้นไทรใหญ่งาม ถ้าเพื่อนๆ คนใดเนาะ มีเงื่อนไข อยากมาเฮ็ดกิจกรรมหรือว่าบ่อนนั่งชมวิวเนาะ ยามเทศกาลบุญปีใหม่หรือว่ายามพักผ่อนก็ได้พี่น้อง ก็มาเฮ็ดได้พี่น้อง บ่ได้ไล่ค่าบริการ บ่ได้ไล่ค่าสถานที่เนาะ มาเฮ็ดบ่อนเล่น บ่อนชม บ่อนเที่ยวพี่น้อง ทำเลงามพี่น้อง มีน้ำอ้อมเลย ลงเล่นน้ำสบาย มีแก่ง มีตาด แล้วยังมีป่าอีกพี่น้อง สีเขียว ถ้าเพื่อนๆ มีความสนใจอยากมา ก็ลองทักเข้ามาเนาะ มาได้พี่น้อง บ่ว่าหยัง บ่ให้เช่าพี่น้อง เพราะว่าป๋ามาดนแหละ บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ทำเลงามพี่น้อง อยู่ใกล้บ้านพี่น้อง และใกล้ถนนใหญ่อีก น้ำเขาจะเป็นสองแยก นี่ลงนี่แยกหนึ่งเนาะเพื่อน แยกที่สอง ก็ลงมาทางนี้อีกเนาะ แล้วก็ไปคบกันอยู่ลุ่มอีกพี่น้อง ถือว่าเป็นดอนกลางน้ำเนาะ เป็นดอนกลางน้ำเลย ธรรมชาติทำเล งามหลายพี่น้อง เป็นห้วยน้ำต่าง สายห้วยน้ำต่างเนาะพี่น้องเนาะ ก้องตาดพี่น้อง มีสຽງน้ำตก ເຮັດບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນ ນັ່ງຊົມວິວ ຫຼືບ່ອນພັກຜ່ອນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ຫຼືວ່າເພື່ອນໆມີເງື່ອນໄຂເນາະ ຢາກມາຈັບຈອງເປັນເຈົ້າຂອງກໍມາເວົ້າກັນໄດ້ເນາະ ກໍຊິປັນໃຫ້ ເພາະວ່າເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເນາະ ປະໄວ້ຊື່ນີ້. ມີລູກຫຼານເຂົາມາຫຼິ້ນນ້ຳ ຫຼິ້ນດິນ ຫຍອກກັນ ມາອາບນ້ຳພີ່ນ້ອງ ທຳເລງາມໆ. ໃຫ້ຊົມສ່ຳນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ ຄລິບໜ້າເຈີກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ.